เรือหางยาวจ้าวันนี้ นี่ แม่แดงทำไรคะแม่แดงสำรวจเรือ ด้านหน้านี้ก็คือส่วนหัวนะคะ ส่วนหัวของเรือ ฝั่งนี้เราก็จะเรียกว่าหัวเรือ วันนี้ก็มาอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ วันนี้มีส่วนที่เรียกว่าหัวเรือเพิ่มมาแล้ว เดี๋ยวดูด้านในกันนะคะ นี่ดูกันชัดๆ ฝั่งนี้ นี่เลยก็ฝั่งนี้ก็คือเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเส้นนี้มา ซันมาซันมานะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่เข้ามาแล้ว กดติดตามช่องซันมาซันมาเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ฝั่งนี้เป็นส่วนของท้ายเรือค่ะ